สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Luna Rabbit Channel นะคะ วันนี้เราจะมากันกับ Side Story ของ Hogwarts Legacy กันค่ะ ถึงแม้ว่า Hogwarts Legacy เนี่ยจะไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องจากจักรวาลหลักนะคะ แต่ในเนื้อหาก็ยังมีการนำตัวละครบางตัวที่ถูกพูดถึงในเนื้อหาของ harrypotter มาพูดถึงอยู่ด้วย และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Side Story ของการกบฏของก๊อบลินกันค่ะ อย่างที่ทราบกันว่าในโลกของพ่อมดแม่มดนั้นมีการแบ่งชนชั้นจากพวกเลือดบริสุทธิ์ และผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือสิ่งมีชีวิตในโลกแห่งเวทมนต์ ไม่ว่าจะเป็นเอลฟ์ประจำบ้านหรือเหล่ากอบลิน ทั้งเอลฟ์และกอบลินต่างมีเวทมนต์เป็นของพวกเขาเอง นั่นทำให้ชุมชนผู้วิเศษหวาดกลัวการใช้อำนาจเวทมนต์ของพวกเขา การกบฏของกอบลินนั้นเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 17 และศตวรรษที่ 18 ค่ะ แม้กระทั่งในปัจจุบันก็ยังมีเหล่ากอบลินที่แอบซ่องสุมกำลังเล็กๆ เพื่อต่อต้านกระทรวงเวทมนต์ของอังกฤษ การก่อกบฏของกอบลินครั้งนั้น Daily Prophet ได้ให้คำนิยามว่าเป็นการกบฏที่นองเลือดและโหดร้ายมากที่สุด การกบฏครั้งแรกในปี 1612 เกิดขึ้นในหมู่บ้านฮอกมีด มีลานไม้กวาด3ด้ามเป็นจุดบัญชาการในครั้งนั้น และในครั้งที่2 1752 กอบลินได้ทำการกบฏอีกครั้งในบริเตน แต่การก่อกบฏครั้งนั้นมีการจัดการที่ไม่ค่อยดีนัก เกิดความผิดพลาด จนทำให้นายกรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ อัลเบิร์ต บูลลา ต้องออกจากตำแหน่ง และนายกรัฐมนตรีเบซิล เฟล็กซ์ ได้ขึ้นรับตำแหน่ง แต่เขาอยู่ได้เพียงแค่ 2 เดือน เมื่อกอบลินได้กลายเป็นพันธมิตรกับหมาป่า เฮลเฟทัสกอร์ ได้ถูกก่อตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีในลำดับถัดมา การก่อจลาจลอีกครั้งเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 18 และเป็นที่กล่าวขานกันต่อๆมา ในการกบฏครั้งนั้น เออร์เดอะอัลลีนได้รับการกล่าวขานมากที่สุด และตัวของเขาเองได้ปรากฏอยู่บนการ์ดกบช็อกโกแลตด้วยจากการกระทำในการกบฏครั้งนั้น และที่กำลังเกิดในเนื้อเรื่องของ Hogwarts Legacy นั้นเป็นครั้งที่ 4 ในปี 1890 จากการก่อกบฏโดยแรนร็อก การกบฏของกอบลินเป็นหนึ่งในหัวข้อสำคัญที่นักเรียนฮอกวอตส์จะต้องศึกษาในการสอบสิ้นปี พวกเขาจะต้องจดจำรายละเอียดของการกบฏของกอบลินเพื่อใช้ในการสอบด้วย ในระหว่างการสอบปีที่ 4 นั้น รอน วีสลีย์เขาจำเรื่องราวเกี่ยวกับการกบฏของกอบลินได้ไม่มากนัก และเขาก็ได้แต่งชื่อตัวละครขึ้นมาใหม่อีกหลายตัว แต่โชคดีที่เขายังจำชื่อเออร์ดิอันรีนได้ และในการสอบครั้งนั้น แฮร์รี่จำคำตอบของข้อนี้ไม่ได้ เขาก็เลยข้ามคำตอบข้อนี้ไป คำถามที่ถามก็คือกฎหมายการใช้ไม้กายสิทธิ์มีส่วนทำให้เกิดการก่อกบฏของก๊อบลินหรือไม่ แต่ถ้าหากเราพิจารณาดูก๊อบลินที่ปรากฏในเรื่องของ harrypotter จากหนังสือเล่มที่ 7 เราจะเห็นได้ว่าตัวของกริปฮุกเองนั้น ก็ไม่ค่อยจะชอบเหล่าผู้วิเศษนักเท่าไหร่ ก๊อบลินได้มีการถูกนำมาขึ้นอยู่บนการ์ดในกบช็อกโกแลต ปรากฏทั้งหมด 5 ตน นั่นก็คือเอียกิจจอมอัปลักษณ์ ตัวแทนก๊อบลินในการประชุมสุดยอดสภาพ่อมดในศตวรรษที่ 14 อัลกัสผู้น่าเกรงขาม ก๊อบลินกลิ่นตัวร้ายกาจที่สร้างความรำคาญให้แก่คนรอบข้างรู้จักกันดีในหมู่ก๊อบลิน เขาขายเหงื่อของตัวเองเพื่อใช้ในการผลิตระเบิดอึ อักผู้สับปรับ ก๊อบลินจอมหลอกลวงผู้ฉาวโฉ่ผู้จัดการแข่งขันเดมิไกส์สุดชั่วช้าและหลบหนีไปพร้อมกับกำไรจากการโกง เอิร์ลผู้โสมม ผู้นำการประท้วงก่อก๊อบลินในศตวรรษที่ 18 อย่างที่เราได้คุยกันไปเมื่อกี้ และคนสุดท้าย คนนี้น่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงดีที่สุด นั่นก็คือกริงกอตผู้ก่อตั้งธนาคารพ่อมดแม่มดกริงกอตนั่นเอง เอาละค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอนำ Side Story มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเท่านี้ละกัน วันหลังเราจะกลับมาเล่าให้ฟังอีก และอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วย สำหรับวันนี้ Luna Rabbit Channel ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย